สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนเนาะค่ะเนาะก็มาเจอเจอกันคือเก่าจ้ากับยายนวลมื้อนี้ยายนวลสิมาเฮ็ดแกงอ่อมดอก enginar หรือว่าดอกอาร์ติโชกเนาะค่ะเนาะดอกอาร์ติโชกก็สิเป็นแบบนี้แหละจ้า คล้ายๆดอกบัวบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ สรรพคุณก็หลายอย่างจ้าแต่ว่ายายนวลก็อธิบายบ่ถูกอธิบายบ่เป็นจ้าก็มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะหลังจากที่ปอกออกมาแล้ว ก็สิ เป็นแบบนี้แหละจ้าหลังจากที่ปอกออกมาแล้วแต่ว่ายายนวลบ่ได้ปอกเองเด้อค่ะเด้อยายนวลซื้อสำเร็จมาถ้าเฮ็ดบ่เป็นปอกบ่เป็นมันสิดำจ้า หลังจากที่ได้แบบนี้มาหรือว่าปอกออกมาได้แบบนี้แล้วเนาะค่ะเนาะก็เอามาตัดแต่พอคำหรือว่าเอามาหั่นแต่พอคำจ้านี่ก็ประมาณนี้แหละจ้า ก็มาเบิ่งส่วนผสมกันเลยเนาะค่ะเนาะว่ามีหยังแหน่ก็มี ดอก enginar หรือว่าดอกอาร์ติโชกแล้วก็มีแครอทจ้ามีถั่วลันเตามีหอมหัวใหญ่มีมันฝรั่งมีผักชีลาวแล้วก็มีไอ้น้ำมะนาวมีน้ำมันมะกอกมีเกลือจ้ามีน้ำเปล่า ก็มาเริ่มกันเลยเนาะค่ะเนาะ เปิดไฟจ้ะ น้ำมันมะกอกจะใส่ลงไป หอมหัวใหญ่จ้ะ แล้วก็ผัดหอมแต่พอหอมด้วยจ้ะเด้อ ลงไปจ้ะ ใส่ถั่วลันเตาลงไปจ้ะ มันฝรั่งจ้ะ ใส่น้ำลงไปจ้ะ ใส่ดอกอาร์ติโชกที่เราเตรียมไว้เนาะค่ะเนาะที่เตรียมไว้แล้วใส่ลงไปจ้ะ ใส่น้ำมะนาวลงไปจ้ะ ปิดฝาไว้จ้ะ ใส่ผักชีลาวลงไปจ้ะ จากนั้นก็ปิดฝาไว้นะจ๊ะเนาะรอจนกว่าจะสุกจ้ะ ก็สุกเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ จากนั้นยายนวลก็สิใส่เกลือลงไปเด้อค่ะเด้อเกลือนี่ก็หนึ่งช้อนชา ดูว่าซิมเบิ่งแล้วผู้ใดอยากเติมเกลือลงไปก็เติมลงไปได้อีกเด้อค่ะเด้อบางคนก็สิ ตักเสิร์ฟได้จ้า แกงอาร์ติโชกเนาะค่ะเนาะหรือว่า enginar ก็เรียบร้อยจ้าแกงอ่อม enginar หรือว่าแกงอ่อมดอกอาร์ติโชกเนาะจ้ะเนาะก็ มาจ้ากินนำกัน มื้อนี้ก็เท่านี้แหละเนาะค่ะเนาะยายนวลก็ขอลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า